ก็ขอให้ข้อมูลเกี่ยวกับหัวเรื่องตรงนี้นะก็คือเรื่องที่ผู้เจ้าสอนอะไรนะก็คืออย่างที่ท่านรองอธิการบด,ดีบอกพรนะองค์บอกว่าพระตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนะก็คืออิทัพปัตาตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นครันรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทําให้เป็นเหมือนการ่ายของที่ความเพราะนั้นพระองค์ก็จำแนกแจกแจงอะไรแจกแจงธรรมชาตินี่แหละ และธรรมธาตุใดในกรณีนั้นอันเป็นอะไรตถตาอันเป็นอวิตะะตัตาตัทะตาก็คือเป็นเช่นนั้นเองเป็นอวิตตัตาคือการไม่ผิดประจากความเป็นอย่างนั้นเป็นอนัญญาตตาคือความไม่เป็นไปโดยประการอื่นและเป็นอิทัปปจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นน,นั้นสิ่งนี้ก็คือเรื่องของปฏิจจสุปาทและพระองค์บอกว่า ถ้าจะสรรเสริญพระองค์เนี่ยให้ถูกต้องตามที่เป็นจริงเนี่ยก็ให้สรรเสริญว่าพระองค์เนี่ยรู้เรื่องปฏิจจสุบาตนะจริงปฏิจจสุบาตนะกับอริสสัต4ีมันก็คือก้อนเดียวกันนะนั้นปฏิจจสุบาตเนี่ยสายเกิดสายดับคือสมุทัยกับนิโรธนะอริสสัตสีทุกสมุท,ทยัยนิโรธมรรคปฏิจจสุบาตคือการลงรายละเอียดในเรื่องของสมุทัยกับนิโรธว่าเหตุเกิดของทุกข์คืออย่างไร เหตุดับของทุกข์คืออย่างไรทุกข์คืออะไรที่สุดคือความตายเหตุเกิดของความตายเป็นอย่างไรและเหตุดับของความตายเป็นอย่างไรอย่างนี้นั้นในตัวปฏิจจะเนี่ยก็คืออริยสัตตสีด้วยที่พระองค์บอกว่าถ้าเธอเห็นปฏิจจสุบาทแต่ละสายเนี่ยโดยนัยยะอริยสัจส,สีเนี่ยก็สามารถหลุดพ้นได้นั้นปฏิจจสุบาทกับอริยสัจส,สีก็จะเชื่อมโยงกันนะ ทีนี้เรามาดูว่าจริงๆเนี่ยพวกเราที่นั่งอยู่ในที่นี้นะพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยก็คงจะทราบพอสมควรเป็นอย่างดีว่าผู้เจ้าเนี่ยตรัสะรู้อะไรนะและส่งสอนอะไรแต่ทำไมจะต้องมามาสัมมนากันอย่างนี้เพราะว่ามันมีการ อาจจะไม่เหมือนกันเมื่อสอนไปแล้วและเหตุใดมันจึงไม่เหมือนนะก็เลยอยากจะนำเสนอความเหมือนนะว่าเมื่อต่อไปเนี่ยนะเราจะเหมือนได้อย่างไรนะเพราะอาจจะยังไม่เคยมีใครชี้ประเด็นนี้ขึ้นมาว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกันได้อย่างไงล่ะจะเอาอาจารย์ไหนดีก็เลยบอกว่าไม่เอาอาจารย์ไหนทั้งนั้นเพียงแค่ทุกคนเนี่ยตรงกับพระพุทธเจ้าศรัทธาพระพุทธเจ้าไหมอตาตมาเชื่อว่าทุกคนศรัทธา อาคารใหญ่โตที่สร้างมาน,นี้ก็เพราะศรัทธาพระเจ้านะเรามาบวชก็เพราะศรัทธาพระเจ้าและเมื่อเราศรัทธาพระเจ้าเนี่ยอย่างเรามาบวชเนี่ยพระเจ้าให้เรียกว่าอะไรพรงตัดกับว,วาเศรษฐากับพาราตวาชาว่าถ้าเขาถามเธอเนี่ยนะว่าเธอเป็นใครให้เราตอบว่าเราเป็นสมณะสักยะปุตติยะนะเราเป็นสมณะสักยะปุตติยะพระทุกรูปเนี่ยนะเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดจากพระโอษฐของ,ของพระผู้มีพระภาคเจ้า นะนั้นเรามีอาจารย์คนเดียวกันอยู่แล้วมีพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นศาสดาเพราะนั้นเราเชื่อไหมเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าไหมนะถ้าเราเชื่อในการตรัสรู้ของพระองคนะ์เราเชื่อต่อไปไหมว่าพระองค์เนี่ยคำพูดของเป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยการเวลา ที่พระองค์ตัดเอาไว้ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรศรัทนะธาพอไหมนะเราเชื่อไหมว่าคําพูดที่ออกจากปากของพระองค์เนี่ยไม่มีสมณะเทพมารพรมหรือใครๆในโลกคัดง้างหรือติดเตียนไดนะ้นั่นก็เลยอยากจะนําเสนอพระสูตรสิกพระสูตรนี้ที่ได้รวบรวมมาเนี่ยนะนั้นถ้าเรามีความเคารพ ในพระตถาคตตรงไปตรงมากับพระองค์จะไม่มีปัญหาเลยมีข้อขัดแย้งติดขัดถามพระพุทธเจ้ามีอะไรก็ถามพระพุทธเจ้านะเพราะอะไรเพราะพระองค์เองเนี่ยเป็นผู้บอกเองว่าให้ศึกษาคำพระองค์นะอย่าไปสนใจคำแต่งใหม่นะพระองค์บอกว่าสุดตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกากรอน มีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุดตันตๆเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ตัวถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนแต่พระเจ้าบอกให้ฟังคำตถาคตนะให้เชื่อคำตถาคต บอกสุดตันตะเราใดที่เป็นคําของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นหลูกปุละว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา <c oughs> เมื่อมีผู้นําสุดตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ <c oughs> เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ตัวถึงและย่อมสําคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเ,าเล่าเรียนศรัทธาไหมล่ะะว่าพูุ้ทธเจ้าพูดแค่เนี้ยเ <c oughs> ชื่อไหมนะบางทีเนี่ยเราเนี่ยบอกว่าเราศรัทธา แต่เราไม่มีลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาจริงพระองค์จึงต้องแสดงลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาตัดไว้กับภิกษุชื่อสุภูตินะที่ปาลบในการพาภิกษุชื่อศรัทธาเข้ามาบอกว่าภิกษุชื่อศรัทธาเนี่ยโอ้มีศรัทธานะบวชในธรรมวินัยนี้พู้เจ้าถามแล้วเขามีลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาไหมตัดไว้11ประการนั้นถ้าศรัทธาพู้เจ้าจริงต้องฟังพระพุทธเจ้าต้องเป็นผู้ว่าง่ายต้องสั่งสมสุตตะในคําของตถาคต ไม่ใช่ไปสั่งสมสุตตากามคนอื่นนะเพราะนั้นลูกศิษย์พารลัทธาวาชะก็ฟังคำสอนพารลัทาววชะลูกศิษย์ชดินสามพี่น้องก็ฟังคำชดินสามพี่น้องลูกศิษย์ตาถาคต,ต้องฟังคำตาถาคตจะไปฟังคำใครใช่ไหมแล้วณนะวันนี้เราฟังคำตาถาคตหรือไม่นี่แหละเราตรวจสอบเราเองเรามีลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาจริงหรือเปล่าใช่ไหมนั้นตรงนี้ก็ชัดเจนนะ นั่นอย่างที่ท่านรองอธิการได้เปิดประเด็นไปในเรื่องของใบไม้ในป่าใบาไม้ในกำมือพระสูตรนี้ค่อนข้างจะเอาไปใช้กันผิดค่อนข้างเยอะบางทีมีอะไรแปลกๆมาบอกอันเนี้ยใบไม้นอกกำมือนะไม่ใช่ไม่ใช่ใชบไม้ในกำมือแต่จริงๆแล้วพระสูตรนี้ถ้าไปอ่านให้ดีใบไม้ในกำมือเนี่ยก็คือสิ่งที่พระองค์เนี่ยตัสรู้ทั้งหมด ที่รรพระองค์สอนพระองค์บอกพระองค์ไม่มีอะไรในกำมือที่ปกปิดปิดบังเอาไว้คายหมดนะความรู้ที่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานไม่มีปกปิดเอาไว้บอกเกลี้ยงแต่ใบไม้นอกกำมือนั้นเป็นเรื่องที่พระองค์เนี่ยรู้พนะนะระองค์จรัสรู้เนี่ยรู้แต่ไม่เอามาพูดเพราะอะไรเพราะความรู้นั้นไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายใครกำหนักดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน มันไม่เป็นประโยชน์ต่อน,นิพพานนะพระองค์จึงไม่เอามาพูดท่านอ่านหนังสือไปเนี่ยต้องเยอะต้องแยอเนี่ยอ่านเสร็จจบเล่มบอกว่าเออทั้งหมดเนี่ยไม่เป็นไปพร้อมเพร่อน,นิพพานหมดเวลาไปหนึ่งปีแล้วไปนั่งอ่านตรงนี้เสียท่าไปเลยแล้วเกิดตายก่อนล่ะตกลงแล้วเลยไม่ได้รู้อริยสัจสี่นะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่สําคัญดังนั้นคําพูดที่ออกจากปากของพระองค์พระองค์จึงกําหนดสมาธิทุกครั้งในการพูด ไม่ให้พลาดแม้แต่คําเดียวรัดไว้กับอคิเวสนะบอกอคิเวสนะจาเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคําสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆลงตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในเชื่อไหมละ่ะเชื่อว่าผู้เจ้าตรัสรู้และผู้เจ้าพูดไม่พลาดแม้แต่คําเดียวแสดงธรรมก็แสดงด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งประดุดราชสีตระกุศิยอไม่ให้พลาดแล้วก็ยังํำชับภิกษุว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายจากไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติภิกษุทั้งหลายจากไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วจกสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเฉริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้นเราเนี่ยมีพระบิดาองค์เดียวกันอยู่แล้วผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะทุกคนเหมือนกัน นะเป็นสมณะสังฆะปุตุยะเป็นพุทธบริษัทเหมือนกันภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเหมือนกันนะเราสามารถรวมกันเป็นหนึ่งได้ศาสนาเป็นหนึ่งเดียวกันได้ด้วยพุทธวจนะคืออะไรคือคําที่ออกจากปากของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรงนะอย่าไปเชิดชูคําคนอื่นอย่าไปรักษาข้อวัดของคนอื่นไปรักษาไว้ทําอะไรเราเป็นลูกศิษย์พู้เจ้าเราไม่เป็นลูกศิษย์ฉดินสามพี่น้อง เราไม่ได้เป็นลูกศิษย์ปริภาชกเดลถิละัีิอื่นใช่ไหมอย่างเงี้ยนั้นเราก็เลยทำหลักฐานข้อมูลให้ปรากฏขึ้นมาอย่างเช่นว่าณวันนี้มันมันหาคำพระพุทธเจ้ายากจะหายัางไงเราก็เลยเข้าไปในข้อมูลในพระธรรมปิฎกฉบับสยามรัฐซึ่งทุกคนใช้ข้อมูลเดียวกันมหาจุฬามหามงกุฎเทลัสสมาคมก็ใช้ฉบับสยามรัฐ แต่ในฉบับสยามรัฐข้อมูลเป็นพุทธวจนะหมดไหมไม่ใช่อีกมีคําแต่งใหม่มีคาพระพุทธเจ้ามีคําที่อธิบายว่าพระุทธเจ้าพูดอย่างนี้ขออธิบายว่าอย่างนี้อย่างนี้เราก็เลยดึงมาเฉพาะคําพระพุทธเจ้าก็คือหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดจะมีส3สามเล่มนี่เป็นเล่มแรกที่ที่เสร็จมานะนั้นเล่มนี้เป็นเล่มที่ใหญ่ที่สุดนะมีเนื้อหาธรรมมากที่สุดเป็นพุทธวจนะทั้งสิ้น ดึงมาเฉพาะพุทธวัจนะด้านนี้บาลีด้านนี้ภาษาไทยบาลีไทยบาลีไทยทุกหน้าคู่กันเลยตรวจสอบได้ทันทีนะใช้ข้อมูลตัวเดียวคือฉบับสยามรัฐเพราะเป็นตัวที่เป็นแปลเป็นภาษาไทยครั้งแรกนะเก่าที่สุดแล้วทุกคนใช้ข้อมูลตัวนี้และข้อมูลตัวนี้ก็ก๊กอปมาจากสมัยรัชกาลที่1ใบลานอักษรของปี2331 ตัวเวลานักษร์ขอมรอหนึ่งก็เอามาจากลาวรามันลาวรามันประเทศในแถบรรนภูมิก็เอามาจากพระเจ้าโศกมหาราชดังนั้นนี่คือข้อมูล2,500กว่าปีที่ประเทศเราก็ถืออยู่เราใช้ข้อมูลนี่แหละมานั่งคุยกันใช่ไหมไม่ต้องใช้ข้อมูลอื่นยิงไปที่หลักฐานเดียวแล้วก็มันจะจบง่ายนะนั้นเรายอมรับการตรัสรู้ของพระตถาคตก็จะไม่มีปัญหาอะไร นั้นในสิบระสูตรเนี่ยเราได้รวบรวมเหตุผลที่พระศัสดาได้บัญญัติเอาไว้ว่าความสามารถของผู้เจ้าเป็นอย่างไรคำพูดไม่มีผิดนะคำพูดไม่มีการขัดแย้งกันนะคำพูดเป็นอากาลิโกกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดด้วยคำพูดที่ไม่ขัดแย้งกันเนี่ยพระองค์ใช้เป็นหลักในการตัดสินว่าทำไมเข้าจริงขนาดนา้ารงว่ตะถาคต เพราะคำพูดพรองค์ไม่มีการขัดแย้งกันนะแล้วก็พระองค์เชิญชวนให้ฟังคำของพระองค์นั้นไม่ต้องสนใจใบไม้นอกกามือใครบอกใบไม้นอกกามืออ๋อถูกแล้วนั่นไม่เป็นไปพร้อมเพื่อมรรคผลิลีพานจริงเป็นใบไม้นอกกามือเพราะพระองค์บอกเลยแล้วเราก็กําลังเปิดหนังสือตัวใหม่เรื่องของเดรัจฉานวิชานะในนี้จะทําไว้ให้หมดว่าเดรัจฉานวิชาคืออะไรและมีข้อมูลผิดไปด้วยว่า การปลูกเศกนะการทําน้ำมนต์เดราสานวิชา <P. S 1> พวกนี้เกิดมาเมื่อไหร่กี่ร้อยปีมาแล้วทําขึ้นมาไหร่เราจะเอาข้อมูลผิดมาประกบกับพุทธวจนะให้ดูให้เห็นเป็นหลักฐานจะได้เป็นเร f เฟเรนซ์เอาไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระองค์ตัดอะไรไว้บ้างนะสิพระสูตรตอกย้ําภิกษุห้ามนะทำเดราสารวิชาไม่ใช่และเดรจสานวิชาไม่ใช่อิทธิปฏิหารกนละเรื่อนกัน และพระอริยะไม่ทําเดราัชานวิชาแล้วตัดไว้ในมหาจัตตาริสกังธรรมปริยาอย่างเชื่อไหมล่ะว่าคําพุทธเจ้าไม่ผิดถ้าเขาบอกเขาเป็นพระอริยะแล้วเขาทำเดราัชานวิชาเราจะเชื่อเขาหรือเราจะเชื่อพระพุทธเจ้าเราจะเชื่อพระบิดาเราหรือเปล่าเท่านั้นเองเรื่องจะง่ายที่สุดเลยมีความเคารพศรัทธาตรงไปตรงมากับพระตถาคตแล้วทุกอย่างก็จะเรียบร้อยเราก็จะได้สัจจะความจริงนะแล้วเราก็ทำตรงนี้ขึ้นมา นะพังภพภูมนะินั้นอย่าง31มบภพภูมิที่ติดตามว่าต่างๆอันนั้นเป็นคําแต่งใหม่นี่เราได้ทํามาจากพุทธวจนะล้วนมีพระสูตรบอกให้ทั้งหมดนะมาจากพระสูตรอะไรเล่มข้อหน้าตรวจสอบได้นะนั้นพระเจ้าตัดไว้สมบูรณ์แล้วเป็นระบบมากเลยนะยิ่งเราเจาะเข้าไปภูมิปัญญาของพงค์จะเห็นว่าคําพูดพงค์ไม่มีการขัดแย้งกันนะตรงเป๊ะ สวมทับเข้ากันได้พอดีจะตัดกี่ครั้งกี่ครั้งก็ตามนั้นเรากําลังทําข้อมูลขึ้นออกมาเรื่อยๆต่อไปจะทําเรื่องอภิธรรมนะอภิธรรมที่ถูกต้องคืออะไรอย่างนี้นะเพราะนั้นทั้งหมดนี้เป็นพุทธวจนะทั้งสิน้นนะก็เลยอยากให้พวกเราเนี่ยมีความเคารพความศรัทธาในพระศาสดาของเราจริงๆแล้วก็กลับไปใช้คำของระองและทุกอย่างจะเรียบร้อยพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าทำรรมัคก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายทำรรวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสสดานะ